พ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเดือดร้อนหนักราคาของสดของแห้งขยับพุ่งสูงขึ้น ลูกค้าใช้จ่ายน้อยลง รายได้หดหาย ยอดขายไม่ค่อยดีหลังจากราคาสินค้าสูงขึ้น ทำให้คนมาซื้อสินค้าต่างๆลดลงและตัดสินใจนาน ทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น ยังคงเกาะติดสถานการณ์ราคาสินค้าใกล้ชิด โดยได้ลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าตลาดสดขนาดใหญ่หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร เช่นเดียวกับวันนี้ได้ลงพื้นที่ตลาดสดบางกะปิพบว่าราคาเนื้อหมูหรือหมูเนื้อแดงราคาทรงตัวจากเมื่อวานที่กิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ตามชนิดของเนื้อที่มีการตกแต่งแล้ว เช่นสันนอกสันในกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ บาท สะโพกกิโลกรัมละ สองร้อย บาท สามชั้นกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท คอหมูกิโลกรัมละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ไข่ไก่แผงละ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทตามขนาดตั้งแต่เบอร์หกถึงเบอร์ศูนย์ราคาขายปลีก สิบ ฟอง ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า บาทตามขนาด ไก่สดราคากิโลกรัมละ หกสิบห้าถึงแปดสิบ บาท ราคาคงที่เช่นกัน ทั้งนี้จากการสอบถามแม่ค้าในตลาดบางกะปิบอกกับสำนักข่าว เอ็น เอ็น ว่า ราคาเนื้อหมูหรือหมูเนื้อแดงปรับขึ้นจากเดิมราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เป็นราคากิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ บาท ส่งผลกระทบกับผู้บริโภคและผู้ค้าโดยตรง ทำให้การจับจ่ายใช้สอยลดลงเป็นอย่างมากรายได้ลดลงตั้งแต่ช่วงเข้าเทศกาลปีใหม่ ของแพงลูกค้าบ่นกันทั่วหน้าไม่กล้าซื้อหมูไปทำอาหารเอง ดังนั้นอยากให้ผู้เกี่ยวข้องช่วยลดราคาหมูหน้าฟาร์ม แม้ราคาหมูหน้าฟาร์มขณะนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท แต่บวกค่าขนส่ง บวกค่าตกแต่งชิ้นเนื้อก็เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งคาดว่าใกล้ตรุษจีนปีนี้ราคาหมูจะยังคงแพงขึ้นอีกด้วย หลังปีใหม่ยอดขายลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากลูกค้าไม่ค่อยมาเดิน สาเหตุมาจากภาวะเศรษฐกิจและการระบาดโควิดระลอกใหม่ ลูกค้าไม่ออกจากบ้าน และการซื้อของใช้เวลาเลือกนานและตัดสินใจกว่าปกติ ต้องสอบถามราคาหลายร้านเพื่อเปรียบเทียบ ปัจจุบันขายของเงียบมาก ถึงไม่เงียบก็ซื้อน้อยลง ส่วนร้านขายของแห้งต่างๆ อาทิน้ำมันพืชปาล์มและน้ำมันพืชถั่วเหลือง จากการสอบถามร้านค้าพบว่าราคาปรับขึ้น ห้าถึงสิบ บาทจากราคาเดิม ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปด บาท เป็นราคา หกสิบ บาท ขณะที่บางร้านขายน้ำมันพืชปาล์มขวดละ เจ็ดสิบ บาท น้ำมันมะพร้าวผสมน้ำมันปาล์มบรรจุ หนึ่ง ลิตร ถุงละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาท เป็น แปดสิบ บาท น้ำมะนาวขวดละ ยี่สิบ บาท เป็น ยี่สิบห้า บาท พริกแห้งขึ้นอีก สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ซอสปรุงรสจากขวดละ สี่สิบห้า บาท เป็น สี่สิบแปด บาท กลุ่มธัญพืชก็ปรับราคาขึ้นทุกตัวตั้งแต่ก่อนปีใหม่ตามหลังเนื้อหมู เช่นถั่วลิสงดิบและแปรรูปจากกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท เป็น แปดสิบ บาท กระเทียมกลีบเล็กกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ซึ่งถือว่าขณะนี้ทั้งด้านพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าตลาดสดต่างก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของแพงไปตามๆกัน